เช่นเชลและโททอล ได้หยุดการซื้อขายน้ำมันของรัสเซียสำหรับบุคคลที่ 3 โดยอ้างถึงมาตรการคว่ำบาตรของสหภาพยุโรป รวมถึงข้อจำกัดด้านการประกันภัย แต่จากการผ่อนคลายมาตรการในครั้งนี้ก็จะทำให้จีนและอินเดียสามารถที่จะซื้อน้ำมันดิบรัสเซีย ผ่านผู้ค้าเอกชนที่มีขนาดเล็กกว่า และคาดว่าจะทำให้การซื้อขายน้ำมันรัสเซียมีความซับซ้อนกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ โดยก่อนหน้านี้ EU กำหนดมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียโดยตั้งเป้าไปที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย เจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลรวมถึงผู้มีอำนาจที่สนับสนุนรัสเซีย ธนาคาร ภาคถ่านหิน และอื่นๆ โดยเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมา ผู้นำสหภาพยุโรปก็มีข้อตกลงห้ามการนำเข้าน้ำมันของรัสเซีย โดยครอบคลุมน้ำมันที่นำเข้าทางทะเลแต่ได้รับการยกเว้นชั่วคราวสำหรับการนำเข้าที่จัดส่งทางท่อในบางประเทศนั่นเองนะครับ ส่วนการผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียของ EU ครั้งนี้มีขึ้นหลังจากที่วิกเตอร์ออร์บันนายกรัฐมนตรีฮังการีกล่าวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ ว่า EU จำเป็นต้องมียุทธศาสตร์ใหม่เกี่ยวกับวิกฤตในยูเครนเนื่องจากว่ามาตรการคว่ำบาตรลงโทษรัสเซียไม่ได้ผลครับ พร้อมทั้งเรียกร้องให้รัฐบาลรัสเซียและรัฐบาลยูเครน เปิดเจรจากันโดยตรงเพื่อหาทางยุติความขัดแย้งที่เกิดขึ้นครับ